It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴이
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เนาะเป็นคลิปนะคะเวอร์ชัน Selfie Cam นะ ของเพลง Polaroid Love นะคะ ของน้องๆ ENHYPEN เนาะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะคะที่เราแบบว่าชอบมากๆเลยนะ แล้วก็ฟังนะคะบ่อยมากเลยนะช่วงนี้นะ หลังจากที่เราได้ทำ reaction นะคะของน้องๆ ENHYPEN ไปเนาะเราก็ไปตามฟังเพลงของน้องๆนะคะ แล้วก็ได้ฟังเพลงนี้นะแบบเต็มๆนะคะ หลังจากที่ตอนแรกเนาะที่เราเคยได้ฟังมาก่อนหน้านี้นะคะใน TikTok นะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้นะคะว่าเป็นเพลงของน้องๆนะ คือมันเพลงดีมากทุกคน แล้วพอมาได้ฟังเต็มๆ แล้วก็มารู้นะคะว่าเป็นเพลงของน้องๆ ENHYPEN เนาะ จะบอกว่าดีมาก เพลงมันดีมาก เพลงเพราะมาก คือฟังครั้งแรกคือชอบมากจริงนะ เพลงเป็นเพลงที่แบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นเพลงที่ติดหูมากๆเลยนะคะ เพลงเนี้ย คือเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งเลยอะจริงๆ ก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react เนาะเป็นคลิปนะคะเพลง Polaroid Love เนาะในเวอร์ชัน Selfie Cam กันนะ โอเค งั้นเราไปเริ่ม react กันเลยดีกว่าค่ะ เริ่ม
It's like a Polaroid love.
ก็ Polaroid Love
사랑 촌 스러운 그 감 정.
คือแบบ เพลงเนี้ยคือเปิดมาเราชอบเลยนะจริงๆ
근데 내 가 슴 이 뛰 어.
น่ารักมากเพลงอะ
When I 이
และที่สำคัญคือน้องๆแต่ละคนใน ENHYPEN คือน่ารักมากนะ
날 왜 사랑에 목 매 는 건지
โอ้ เจหล่อมาก
어차 피 뻔한 감정이잖아.
น่ารักอ่ะ
분명 다 안다 믿었 지.
โอ้ซองฮุน
알고도 빠진 함정인가 봐. 나도 모르게
โอ้ฮีซึง คือเราอะพยายามไปจำชื่อน้องแต่ละคนมาให้ได้นะ แล้วตอนนี้ก็คือแบบจำได้หมดแล้วนะจริงๆ <laughs> อันนี้น้องซอนอูใช่ไหม น่ารัก
사랑 촌스러운 그 감정. 근데 내 가슴이 뛰어. When I
อืมจองวอน แก้มแบบไอ้นี่มากเลยอะ
Like a Polaroid love. 내 뜻대로
หน้าน้องแบบแมวมาก อืม น้องแต่ละคนคือแบบมี charisma มากเลยนะ ตอนแบบอยู่บน stage ในเพลงอื่นๆอะไรเงี้ย แต่คือมันมีความแบบน่ารักมากอะจริงๆแต่ละคนอะมีทั้ง charisma แล้วก็แบบความแบบ cute ๆอะไรเงี้ย
또렷해져가지. 이 맘은 세상 단 한 장뿐이야. 나도 모르 게 When you call
อืม โอ้เจกับเจ๊ก
가슴 아프게
ผิวดีมากแต่ละคน
It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정.
โหเจคลุคนี้คือดีมากอะ
가슴이 뛰어 When I 나 It's like a Polaroid love.
คือแบบมันไม่มีเหตุผลที่แบบเราจะไม่ชอบเพลงนี้นะจริงๆ คือแบบเพลงมันดีมากจริงๆอะ
필터조차 없어 But I love the vibe.
<laughs>
Yeah, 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 yeah.
น้องจองวอนคือแบบผิวแบบใสมาก
촌스러운 그 감정
อุ้ยเราชอบน้องเจคลุคเนี้ย
Polaroid love. I love the vibe. 나도 모르게 When you call my name 가슴 아프게
คือแบบ น่ารักมากแต่ละคน ซอนอูน่ารักมากอะ
It's like a Polaroid love. 사랑 촌스러운 그 감정 그대 내 가슴이 뛰어 When I 일어나 It's like a Polaroid love.
<laughs>
내 뜻
มีความแมวอะ
되지 않
จองวอนกับอะไรนะซอนอูอะเออ
조차 없어 But I love the vibe. Yeah, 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 yeah.
อันยอง <laughs> หล่อมากแต่ละคน โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ คลิปเพลง Polaroid Love นะคะ เวอร์ชัน Selfie Cam กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คือจะบอกว่าน้องๆ ENHYPEN เนี่ยเป็นอีกวงหนึ่งเลยนะ ที่แบบเขาเรียกได้ว่าเป็นแบบไอ้เต้าอ่ะจริงๆนะทุกคน <laughs> คือแต่ละคนคือมีความแบบว่าน่ารักสดใสอะไรเงี้ย และที่สำคัญคือเวลาแบบอยู่บน stage อะไรเงี้ยน้องๆมี charisma มากๆเลยนะคะ แบบเต็มที่กับ stage มากๆจริงอ่ะ เป็นอีกวงหนึ่งที่เราแบบว่าชอบมากจริงๆนะ เพลงนี้นะคะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งนะที่เราแบบว่าชอบมากๆเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ไปลองฟังกันดูนะ แต่ว่าเราคิดว่าทุกคนน่าจะเคยได้ฟังกันมาก่อนแล้วเนาะใช่ไหมคืออาจจะเคยได้ฟังผ่านๆมาบ้างนะคะ อย่างถ้าใครเล่น TikTok อะไรเงี้ยก็น่าจะเคยได้ยินกันแล้วอะจริงๆนะ คือเป็นเพลงที่ดีมากจริงทุกคนคือแบบน่ารักมากจริงๆนะ โอเคค่ะ เราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังไงนะคะ ก็ขอฝากเนาะผลงานนะคะของน้องๆ ENHYPEN กันด้วยนะคะ ในเพลง Polaroid Love ด้วยนะ ก็ไปลองฟังกันดูนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คือถ้าไปฟังเพลงเต็มๆเนี่ยเราได้ดูแบบว่าน้องๆร้องด้วยอะไรเงี้ย อย่าง Selfie Cam อะไรอย่างงี้เนาะ คือดีมากจริงทุกคน เราคิดว่าทุกคนต้องตกหลุมรักน้องๆแน่เลยนะ ก็ไปฟังกันดูนะ โอเค ก็ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้เนาะก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย